สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้หัวข้อสำคัญหัวข้อหนึ่งชื่อเรื่องว่าหวังดีอาจหวังร้าย <laughs> หวังดีอาจหวังร้ายหมายถึงอย่างไรนะครับคืออย่างนี้ครับคำแนะนำของคนที่หวังดีต่อเราเนี่ย เราต้องตรวจสอบด้วย แม้มาจากความรักหรือดูเหมือนว่ามันถูกต้องนะครับเพราะว่ามีแต่คนหวังดีกับเราทั้งนั้นแต่ความหวังดีที่ไม่สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าต้องระวังครับ ดูตัวอย่างในปฐมกาลบทที่16สามีคู่หนึ่งก็คือซารากับอับราฮัมพระเจ้าสัญญากับเขาทั้งสองนะฮะบอกว่าเขาจะมีบุตรชาย เมื่อเขาได้รับพระสัญญาของพระเจ้าแบบนี้เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะรับคำแนะนำที่เขาเรียกว่าในฝ่ายกายภาพเขามองดูตัวเองเนี่ยเขามองแบบนี้ว่าเขาแก่มากแล้วนะทั้งคู่แล้วก็ตัวเขาเป็นหมันด้วยนะอย่างเงี้ยเขาจึงหาวิธีการแนะนำสามีบอกว่าไปมีลูกกับสาวใช้ ก็คือนางฮากาแทนที่เขาจะฟังแล้วก็เชื่อฟังวางใจในพระสัญญาของพระเจ้าเขากลับหาวิธีช่วยพระเจ้าเพื่ออยากจะเห็นว่าพันธสัญญาที่พระเจ้าให้นั้นเป็นจริงสำเร็จโดยวิธีการของเธอเอง อับราฮัมเองก็เป็นคนที่เลือกรับคำแนะนำของภรรยาทั้งที่ที่พระเจ้าก็สัญญากับเขาด้วยเช่นเดียวกันเขากลับลืมไป วิธีการที่เขาทำแบบนี้เป็นดูเหมือนว่าถ้าเป็นปกติมันสมเหตุสมผลใช่ไหมครับเพราะตัวเองเป็นหมันจึงไป มีลูกกับคนที่ไม่เป็นหมัน แต่สิ่งที่ เขาทำนั้นมันผิดกับสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรเขามันก็เลยกลายเป็นเรื่องเศร้าสำหรับครอบครัว เราเห็นว่าชีวิตของครอบครัวของอับราฮัมกับซารานั้นมีปัญหาต่อกันหลังจากนั้นและซ้ำร้ายทำให้เกิดปัญหาให้กับนางฮากาและก็อิชมาเอลลูกที่เกิดมาจากเธอด้วยเช่นเดียวกันนั่นคือการที่ฟังคำแนะนำที่ไม่ถูกต้อง ปกติคนเรามักจะฟังคำแนะนำที่เราต้องการใช่ไหมครับแต่ว่าคำแนะนำที่มีคนต้องการมาแนะนำเราเนี่ยเราต้องแยกแยะระหว่างว่า มันเป็นคำแนะนำที่ตอบสนองเนื้อหนังหรือเป็นคำแนะนำที่ตอบสนองความจริงพระวจนะของพระเจ้าอย่างนี้นะครับ เมื่อเราไปขอคำปรึกษาสำคัญสำคัญในชีวิตของเราคนก็แนะนำเรามาเนี่ยสิ่งที่สำคัญเราต้องดูว่ามันสอดคล้องกับความจริงของพระวจนะของพระเจ้าหรือไม่จำไว้เลยนะครับว่า ไม่มีมนุษย์คนใดจะร่วงรู้ ปัจจัยต่างๆที่มองไม่เห็นเท่ากับพระเจ้าพระเจ้าทรงร่วงรู้กาลเวลาและปัจจัยของพระองค์ที่จะอวยพระพรเราเพราะฉะนั้นการวางใจพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์แนะนำเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่ามนุษย์ไม่สามารถแต่พระเจ้าสามารถ เราจึงสามารถวางใจในพระเจ้าได้และพระองค์แถมยังรักและฟังหวังดีต่อเราเสมอ พระคัมภีร์อวยพระพรกับสำหรับผู้ที่รักและวางใจในพระองค์ในสุภาษิตบทที่16ข้อ20ว่าผู้ที่สนใจในพระวจนะก็พบของดี ผู้ที่วางใจในพระเจ้าก็จะสุขสบาย หวังว่าทุกครั้งที่การตัดสินใจของเราจะนำมาซึ่ง ของดีและชีวิตของเราจะจำเริญขึ้นด้วยความสุขสบายเพราะเราวางใจในพระเจ้าหนุนน้ำใจให้พี่น้องทุกครั้งที่ตัดสินใจเช็คดูที่พระวจนะ ที่พระเจ้าทรงโปรดพูดกับเรานะครับเราจะไม่ผิดพลาดทุกครั้งในการตัดสินใจครับสวัสดีครับ